สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ JIRASAK ผดุงศักดิ์นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องประวัติลีลาศนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ลีลาศนะครับ เป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่เน้นความสวยงามพลิ้วไหวของผู้เต้น ตามจังหวะต่างๆ โดยถือกำเนิดขึ้นในหมู่ชนชั้นสูงฝั่งตะวันตก ที่นิยมใช้การเต้นรำเป็นกิจกรรมในงานสังคม โดยการเต้นรำแต่ละจังหวะมีต้นกำเนิดที่แตกต่างกัน ประเภทสแตนดาร์ด จังหวะแทงโก้ แต่เดิมคือจังหวะมิลองกาที่ใช้เต้นกันในโรงละครเล็กๆ แต่เมื่อชนชั้นสูงจากประเทศบราซิลไปพบเข้า จึงเริ่มมีการนำมาเต้นรำกันมากขึ้น และชื่อของจังหวะมิลองกาก็ถูกเปลี่ยนเป็นจังหวะแทงโก้ในที่สุด จังหวะวอลซ์กำเนิดขึ้นในช่วงปีค.ศ. 1910 ที่บอสตันคลับ ในโรงแรมซาวาย ประเทศอังกฤษ มีชื่อเรียกว่าบอสตันวอลซ์ ก่อนที่จะเสื่อมสลายลงไป และกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยถูกดัดแปลงท่าเต้นให้เข้ากับยุคสมัย จังหวะควิกวอลซ์ถือกำเนิดขึ้นในตอนใต้ของประเทศเยอรมนีในช่วงยุค 60 ซึ่งเป็นจังหวะที่ต้องใช้พลังสูง เนื่องจากเป็นจังหวะที่มีความเร็วถึง 60 บาร์ต่อนาที โดยเน้นที่การรักษาจังหวะให้ต่อเนื่อง เน้นการเต้นแบบอิสระ จังหวะฟ็อกทรอตเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในทวีปยุโรป โดยนักเต้นประกอบจังหวะคนหนึ่งชื่อแฮร์รี่ ฟ็อก และถูกนำมาดัดแปลงขัดเกลาโดยแฟรงค์ ฟลอร์ด ประมาณปีค.ศ. 1922 ถึงค.ศ. 1929 จนเริ่มแพร่หลาย จังหวะควิกสเต็ปเป็นจังหวะที่ถูกแตกแขนงมาจากจังหวะฟ็อกทรอต เนื่องจากจังหวะฟ็อกทรอตมีความเร็วค่อนข้างสูงถึง 50 บาร์ต่อนาที ทำให้นักดนตรีเล่นได้ยาก จึงถูกปรับลดจังหวะลงมา และนำมาผสมผสานกันจนเกิดเป็นจังหวะควิกสเต็ปขึ้น และเริ่มแพร่หลายประมาณปีค.ศ. 1928 เป็นต้นมา ประเภทละตินอเมริกัน จังหวะแซมบ้ามีต้นแบบมาจากแถบอเมริกา แต่ถูกพัฒนาจนเป็นที่นิยมในประเทศบราซิล จังหวะแซมบ้าได้ถูกยอมรับให้เป็นจังหวะที่สามารถเข้าแข่งขันในมหกรรมการแสดงระดับโลกที่นิวยอร์กได้ เมื่อปีค.ศ. 1939 และอีก10 ปีต่อมา จังหวะแซมบ้าก็ถูกยอมรับกันอย่างแพร่หลายในปีค.ศ. 1948 จังหวะรุมบ้า ถูกนำเข้าไปยังประเทศอเมริกาโดยทาสชาวแอฟริกัน และถูกพัฒนาต่อจนกระทั่งมีตำราการเต้นรำเกิดขึ้น ซึ่งตำราการเล่มนั้นเป็นที่แพร่หลายให้จังหวะรุมบ้าได้รับการยอมรับในที่สุด จังหวะแมมโบ้ เป็นจังหวะที่ตั้งขึ้นจากชื่อของหมอผีในประเทศเฮติ เป็นการผสมผสานการเต้นในแบบแอฟริกัน คิวบัน และนิยมเต้นในคิวบา โดยแพร่หลายเมื่อเปเรซ ปราโด นักดนตรีชาวคิวบานำเอาจังหวะนี้มาเล่นในประเทศเม็กซิโก และได้รับการบันทึกเป็นแผ่นเสียงในปีค.ศ. 1951 จนถูกเรียกว่าเป็นราชาแห่งแมมโบ้ จังหวะชะชะช่า ถูกพัฒนามาจากจังหวะแมมโบ้ ซึ่งตั้งขึ้นมาจากการเลียนเสียงรองเท้ากระทบพื้นขณะเต้นรำ โดยถูกพบเห็นครั้งแรกที่ประเทศอเมริกา และแพร่หลายไปยังแถบยุโรป จากนั้นก็ได้รับความนิยมอย่างจริงจังในช่วงปีค.ศ. 1956 ก่อนที่จะถูกตัดทอนลงเป็นชาช่า แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังคงเคยชินกับชะชะช่ามากกว่า จังหวะไจฟ์ กำเนิดขึ้นในนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ราวปีค.ศ. 1940 เป็นจังหวะเต้นรำในแบบที่เน้นจังหวะจะโคน และการสวิง โดยถูกดัดแปลงมาจากดนตรีในหลายจังหวะ ทั้งร็อกแอนด์โรล แอฟริกัน และอเมริกันสวิง เป็นต้น ซึ่งในการเต้นนั้นจะเน้นการดีดสะบัดและเตะปลายเท้า ซึ่งต้องใช้ความสนุกสนานในการเต้นและใช้พลังสูง จังหวะปาโซเดเบล เป็นดนตรีที่มีจังหวะ 2/4 คล้ายเพลงมาร์ชของสเปน ใช้ในช่วงพิธีกรรมที่นักสู้วัวกระทิงกำลังเดินลงสู่สนาม และขณะกำลังจะฆ่ากระทิง ก่อนจะพัฒนามาเป็นจังหวะเต้นรำ โดยฝ่ายชายจะเปรียบเสมือนนักสู้วัวกระทิง ที่จะบังคับร่างของคู่เต้น ซึ่งเสมือนผ้าสีแดงให้แกว่งไปมาในลักษณะกำลังโบกสะบัด เพื่อยั่ววัวกระทิง และจะเต้นโดยการย่ำส้นเท้านำเป็นจังหวะอย่างเร็ว ไม่ค่อยใช้สะโพกเคลื่อนไหวเท่าไหร่นัก กติกาลีลาศทางด้านผู้แข่งขัน จะเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งเต้นเป็นคู่ การให้คะแนน การเต้นให้ลงจังหวะกับดนตรีและดูพื้นฐานของการเต้นว่าถูกต้องหรือไม่ การทรงตัวของลำตัวมีความสัมพันธ์กับคู่เต้น ดูการเคลื่อนไหวให้พลิ้วไหวสวยงาม การออกแบบการแสดง การเลือกดนตรีประกอบ การใช้เท้าในการเคลื่อนไหว จะต้องถูกต้องตามหลักเกณฑ์ การใช้พื้นที่ฟลอร์ในการเต้น จะต้องหลบหลีกคู่ต่อสู้อื่น และไม่ไปรบกวนคู่เต้นอื่น ซึ่งส่วนประกอบต่างๆในการให้คะแนนมีสัดส่วนเท่ากัน เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของลีลาศ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ